สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนั่นเองค่ะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุน จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าภาพรวมการงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ทั้งคนที่ว่างงานต้องการหางานนะคะ คนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน รวมไปถึง คนที่ทำธุรกิจนะคะ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ภาพรวมการงานนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน 2567 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่ 8 ดาบนะคะ ไพ่ Chariot ค่ะ ไพ่ World นะคะ และเป็นไพ่สี่ถ้วยค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ภาพรวมการงานในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะอึดอัดสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ว่างงานอยู่แล้วต้องการหางานในเดือนนี้ถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานไหม มีโอกาสค่ะ แต่ว่างานที่คุณจะได้ค่ะ อาจจะเป็นงานที่คุณไม่ค่อยจะให้ความสนใจสักเท่าไหร่ หรือเป็นงานที่ไม่ถนัด หรือเป็นงานที่เขาเรียกว่า อย่างเช่นหากว่าคุณไปสัมภาษณ์ สององค์กรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สมมุติเนาะ องค์กรหนึ่งคุณอยากเข้ามากๆเลยนะคะ แต่ งานที่คุณได้คือองค์กรที่คุณเฉยๆอะไรประมาณนี้ งานที่คุณอยากได้ ไม่ได้แต่ไปได้อีกงานหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่ว่างงานและต้องการหางาน แต่ไม่รู้สึกว่า อยากให้คุณรับไว้ค่ะ โอกาสมันมาแล้วเนาะประมาณนี้นะคะ ส่วนคนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการนะคะ ไม่ว่าจะเอกชน รัฐวิสาหกิจองค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ในเดือนนี้นะคะมองว่า มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้รับมอบหมายงาน งานที่คุณไม่อยากทำเขาจะให้คุณทำหรือ การออกพื้นที่นะคะ ที่ที่คุณไม่อยากไป เขาจะให้คุณไปประมาณนี้นะคะ ดังนั้นไม่มองว่าคือ คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คือเราปฏิเสธไม่ได้เนาะเราเป็นลูกจ้างนะคะ นายให้ทำอะไรนะคะ เราก็ต้องทำแบบนั้นแต่อยากให้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอยากจะให้ รับแล้วก็ทำอย่างเต็มที่นะคะเพราะว่ามันมีหน้าไพ่ของความสำเร็จเกิดขึ้นก็คือไพ่ชาริออตนะคะได้ประสบการณ์ได้ความสำเร็จแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะคะดังนั้น ไม่เลือกงานก็ไม่ยากจนนั่นแหละนะ นะคะสำหรับ คนที่เป็นพนักงานประจำในส่วนของ เพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าในส่วนของบอสเจ้านายนะคะในเดือนนี้นะคะ เขาอาจจะไม่ได้มายุ่งวุ่นวายอะไรกับเราเนาะแต่ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะขอความช่วยเหลือหรือว่าปรึกษาอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะปรึกษาได้นะคะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรา มาดูกันในส่วนของ คนที่ เป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการไม่ว่าจะทำธุรกิจเล็กหรือใหญ่ออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากการเดินทาง นะคะ ไม่อยากให้คุณเขาเรียกว่ายึดติดกับอีโก้ของตัวเองมากเกินไปนะคะ การลงทุนหรือการจะทำอะไรต่างๆในเดือนนี้ ต้องศึกษาให้รอบคอบนะคะไพ่ The World เป็นไพ่ของการ ศึกษาหาความรู้ไพ่ของการเดินทางไพ่ของการเก็บประสบการณ์ใหม่ๆนะคะก็จะช่วยให้ พัฒนาองค์กรหรือว่าผลิตภัณฑ์งานของคุณได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เนาะแล้วก็ ในส่วนของบริวารลูกน้องอาจจะดื้อบ้างนะคะแต่ก็ยังสามารถที่จะใช้กฎใช้ระเบียบในการ จัดการ ให้อยู่ในกฎในระเบียบได้อยู่นะคะเนาะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ภาพรวมการเงินค่ะของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 เป็นอย่างไรถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ ควีนถือไม้เท้านะคะ Hermit ค่ะ Hangman นะคะ และเป็นไพ่ The Fool ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะภาพรวมการเงินในเดือนนี้ ค่อนข้างที่จะต้องวางแผนให้รอบคอบ นะคะประหยัดวางแผนค่าใช้จ่ายต่างๆนะชาวมิถุนบางคนนะคะเดินทางบ่อยท่องเที่ยวบ่อยเที่ยวบ่อยเที่ยวเก่งเดินทางเก่งนะคะก็จะหมดเงินไปกับของพวกนี้เนาะแล้วก็บางคนยังมีภาระหนี้สินความรับผิดชอบที่ต้องรับผิดชอบอยู่ก็จะหมดเงินไปกับตรงนี้ด้วยนะคะนะก็ ในเดือนนี้ก็วางแผนการใช้เงินให้ดีนะคะ เนาะ เพลาๆเบาๆในเรื่องราวของการเดินทางในเรื่องราวของแฟชั่น นะเบาๆลงหน่อย นะคะ ประหยัดบ้างนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะ ประหยัดจนขาดความสุขไปเลยก็ไม่ใช่ดังนั้นต้องวางแผนการใช้เงินนะคะในส่วนของโชคลาภเนี่ยยังไม่มีเนาะสำหรับชาวมิถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมค่ะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะเป็นอย่างไร ขอไพ่ให้ ส่วนของเพิ่มเติมเนาะไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ1ดาบค่ะ Hierophant นะคะ Empress และเป็นไพ่ Strength ค่ะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมนะในเดือนพฤศจิกายน 2567 หนึ่งเลยนะคะคือการตัดสินใจต้องรอบคอบคิดวิเคราะห์มีสตินะคะทุกๆการตัดสินใจไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนาะ2นะคะในเรื่องราวของสุขภาพนะคะโดยเฉพาะเรื่อง ความดันโลหิต นะคะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ ออฟฟิศซินโดรมนะคะ รวมไปถึงโรคเกี่ยวกับอาหารการกินท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษนะคะแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับชาวมิถุนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Sun ค่ะ King ถือไม้เท้านะคะ2เหรียญค่ะ และเป็นไพ่ Tower ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงหนึ่งเลยนะทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง นะคะค่าไฟค่าน้ำได้นะคะ สองนะคะทำบุญเกี่ยวกับ สิ่งปลูกสร้างสิ่งก่อสร้าง สร้างโบสถ์สร้างพระสร้างวิหารนะคะบูรณะซ่อมแซม นะคะในพระพุทธศาสนาเนาะก็สามารถทำได้ตามกำลังที่เรามีนะคะ3นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับการชำระหนี้สงฆ์ ได้เหมือนกัน 4 นะคะทำบุญเกี่ยวกับสัตว์เนาะมูลนิธิต่างๆที่ช่วยเหลือสัตว์ได้นะคะสัตว์พิการเนาะได้เหมือนกันสัตว์ไร้บ้านอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะให้ทานกับสัตว์ให้อาหารสัตว์อะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะทำบุญเกี่ยวกับสัตว์เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะทำชาวมิถุนนะคะไพ่ที่ขึ้นมา บ่งบอกว่าให้ ปฏิบัติ นะคะถือศีลถ้าหากว่ามีเวลานะคะสามารถที่จะไปนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมถือศีล8ได้นะคะหรือถ้าหากว่าใครไม่มีเวลาก็ทำที่บ้านค่ะนะคะ ปฏิบัติแล้วก็มีสติอยู่กับตนนะคะจะได้เพิ่ม สมาธิเพิ่มสติแล้วก็จะได้รอบคอบในทุกๆการ ดำเนินชีวิตนะคะสำหรับชาวมิถุนเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ